เอาไปเลยละกัน โอเคค่ะอ่าพี่ไมค์คะวันนี้
เดี๋ยว ๆ โอเคไหมครับคุณ
อ๋อ น้องยังไม่เสร็จ
ไม่เป็นไร ใจเย็น ๆ พี่ไมค์รอได้
ใจเย็น
พี่
ใจเย็น
พี่ไมค์รอได้ ครับ
ยังไม่ใจเย็น
ได้ขนาดไหน พี่ไมค์งานในวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โฮ เป็นงานดี ๆ ครับ เป็นงาน แพรว Talk The Fight Club นะครับ ก็วันนี้มาตั้งใจมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้อง ๆ น้อง ๆ ที่ไม่มีทุนการศึกษาในการเรียน ซึ่งงานวันเนี้ยเราจัดมาเพื่อระดมทุนเลย
อืม
คือน้อง ๆ เนี่ยตั้งใจเรียนอย่างเดียว เดี๋ยวเรื่องหาเงินเดี๋ยวพวกพี่ช่วย
อ่า
ครับ
เมื่อกี้แบ่งปันเรื่องการเรียนด้วยของเรา อยาก
แบ่งปันหลายอย่าง <chuckles> ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เอาประสบการณ์จากชีวิตเรามาแบ่งปันน้อง ๆ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คนเราเนี่ยถ้าเกิดตั้งใจทำอะไรนะ มันก็อาจจะไม่ได้ไปถึงจุดที่เราคิดหรอก แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งใจทำแล้วทำมันจริง ๆ อะ มันขยับจากจุดที่เรายืนแน่นอน ครับ อืม
ก็อยากให้มาร่วมกันทำบุญให้น้องๆ
ก็อยากจะชวนทุก ๆ คนนะครับมาร่วมกันบริจาคเงินช่วยน้องเนาะ มีน้องอีกหลายคนที่ตั้งใจเรียนมาก ๆ เลย แต่ว่าไม่มีเงินในการเรียน วันเนี้ยเราอยากจะชวนทุกคนมาช่วยกันบริจาคเงินครับ ให้น้อง ๆ เขาได้มีอนาคตต่อไปครับ
ผ่านวาเลนไทน์มาค่ะ หวานไหมคะปีนี้
โอ้เข้าเร็วมากเลย <chuckles> เมื่อกี้ถามเป็นพิธี <chuckles>
รีบเข้ารีบเข้า วาเลนไทน์หวานไหมคะ ได้รับดอกไม้กันทั้งคู่
ครับ
เป็นไงบ้างปีนี้
ก็ไม่ได้แท็กกันนะ รู้ได้ไง
อ่า ก็ก็ต่างคนต่างลงรูปแบบได้ช่อดอกไม้ไง
<laughs> ใช่ไหม ก็ ก็ดีครับ เออ ก็ดี ครับ <chuckles> ก็เป็นกำลังใจดี ๆ ให้กันครับในทุก ๆ ปีครับ อืม
ก็ถือว่าไปฉลองกันด้วยไหมคะในวันวาเลนไทน์หรือยังไง
ก็ไป ไปด้วยกันครับ ใช่ ก็ไปเกือบทุกเทศกาลอยู่แล้วครับ ตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับอืม
มันหวานขึ้นเรื่อยๆไหมคะพี่ไมค์
หวานขึ้นเรื่อย ๆ ไหม ก็จริง ๆ ก็รู้สึกดีอยู่แล้วครับ มีความสุขอยู่แล้วที่อยู่ด้วยกันครับ เวลาไปเจอกัน แต่กายภาพเริ่มปิดแล้วเนี่ย <chuckles> อา ถามเลยไม่ต้องบอกให้ เขา
ล่าสุดแบบว่าปุ๊กลุกเขาไปออกรายการมาค่ะ
ครับ
เขาก็พูดประมาณว่าเหมือนแบบไม่ได้ให้สถานะ
สถานะ
อา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมีคนอื่นเข้ามาคุยเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
เอ๊ะ <chuckles>
ไม่ไม่มีสถานะ แต่ว่าเป็นคนสนิทแต่ว่าถ้าเกิดมีคนคุยเนี่ยไม่ได้ เรารู้สึกไงบ้าง
ก็เขาพูดเล่นมั้ง เออ เขาหยอก ๆ อะไรงี้มั้ง
อืม
เออ ก็รู้สึกยังไง ก็คงแบบ
ฝั่งเราล่ะคะ ถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้าเขาจะต้องถ้าเกิดเขามีคนเข้ามาคุยเนี่ยจะยอมมันยอมไหมหรือไม่ยอม
ยอมได้ไหม ก็ยอมได้ ใช่ มันอยู่ที่เขาอยู่แล้ว เออ ในส่วนตัวเรา เราก็ทำตัวเราให้ดีที่สุด เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขก็โอเคแล้วครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะเลื่อนสถานะ หรือว่าเราจะลดอะไรยังไงเนี่ย มันก็เป็นเรื่องอนาคต แต่วันเนี้ยมีความสุขแล้ว โอเคแล้วในสถานะนี้ครับ
จริงๆมีการคุยกันยังไงบ้างครับพี่ไมค์
จริง ๆ เราไม่ได้คุยกันเรื่องสถานะเลย แต่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุข เป็นที่ปรึกษากัน อะไรอย่างเงี้ย เวลามีปัญหา เพราะว่าตอนเนี้ยต่างคนก็ต่างทำงานแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าไมค์ก็ถ่ายละครแล้ว ตอนนี้เขาก็ถ่ายอยู่เหมือนกันครับ เราก็โฟกัสในงานของใครของมันไป
แต่พอมีสัมภาษณ์นี้บางทีมันก็มี drama เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนกักกันแบบไม่ใช่ครับสถานะเขาแฟนสักทีแต่ว่าการกระทำมันใช่หมด
จริง ๆ มันเป็นแนวคิดของเรานะครับ เราจะพูดให้มันถูกใจทุกคนก็ไม่ได้ แต่จริง ๆ เออ ใช่ มันเป็นแนวคิดของเรา มันเป็นสิ่งที่เรา อ่า คุยกันแล้วมันมีความสุขในสถานะนี้มากกว่า
ตกลงกัน มันก็เรื่องของแบบคนสองคน
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ครับ ก็คุยกันครับ แบบนี้มีความสุขที่สุดแล้ว
จริง ๆ เรากังวลอะไรไหมคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีไหม มีบ้างไหม?
ไม่กังวลเลย เพราะว่าต่างคนก็ต่างผ่านอะไรมาเยอะแล้ว มีอายุระดับ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ต้องคุยกันเยอะแยะ ใช่ เราแค่มีกัน วันเนี้ยเราดูแลกันใกล้บ้างห่างบ้าง แค่นี้ก็โอเคแล้ว ส่วนสถานะเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งมันก็พิสูจน์ วันหนึ่งอาจจะอะไรเลยก็ได้ หรืออาจจะอะไรกันเลยก็ได้ ก็ไม่มีใครรู้ แต่วันเนี้ยมีความสุขแล้ว โอเคแล้ว
อา ถามถึงละครหน่อย ก็เดี๋ยวเตรียมกลับมาโคจรมาเจอน้องมุกดาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมเดี๋ยว fitting พรุ่งนี้ครับ
อืม เป็นยังไงคะ เหมือนแฟนคลับก็แบบดีใจที่แบบ
น่าดูมาก
อุ๊ยกลับมาเล่นคู่กัน
กลับมาเจอกัน
ผมทำการบ้านหนักมากช่วงนี้ ก็อยากฝากละครนี่แหละนะครับ ฝากด้วยเรื่องเพตานฤมิตนะครับ ใช่ ช่วงนี้นั่งอ่านทุกวันเลย นั่งอ่านแบบ เออ สมัยรัชกาลที่ สาม เขามีกี่ระดับ เขาพูดยังไงกัน คุณหลวงต้องมีท่าทางยังไง อา โอ๊ย สนุกมาก
เรื่องนี้เหมือนเราโตขึ้น
อ่านบทแล้วสิบตอนแล้ว
เราเราโตขึ้นเลยไหมคะเรื่องนี้หรือ
ยังไงนะครับ?
มันโตขึ้นเลยไหมคะเรื่องนี้กับบท
บทก็อายุพอ ๆ กับผมเลยครับ แต่ว่าเราก็อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะเราเป็นคุณหลวง ใช่ มีการมีงานทำเป็นกิจจะลักษณะ <chuckles> เป็นคุณหลวงที่ยังโสดอยู่ ที่ไม่รักใครสักคนใน ในเมือง รอนางเอกมาหา
กลับ มาพูดถึงการกลับมาเจอน้องมุกดาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม ก็ดีใจครับ ก็ร่วมงานกันอยู่แล้ว ก็การแสดงค่อนข้างรู้ใจกัน อืม ครับ
คาดหวังให้มันแบบกระแสกลับมาเลยไหมคะ
กลับ กลับมาเหมือนเดิม เหมือนเดิม
เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร คือเวลาเราทำงานเนี่ย เราก็ทำงานในส่วนของเราให้ดีที่สุด คือการแสดงของเราเนาะ ส่วนจะสนุกไม่สนุกเนี่ย เดี๋ยวคนดูค่อยตัดสินเองครับ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ไม่ต้องไปพยายามทำอะไร แค่ทำงานของเราให้มันดีที่สุด เราเป็นคุณหลวงให้สมบทบาท เขาก็เป็นแม่หญิงอรของเขา อา เดี๋ยวคนดูเขาจะรู้สึกของเขาเอง ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึงครับ
ไม้กล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้นะคะ
ปิด ไม่ต้องปิดตัวเองใช่ไหม
ไมค์ที่ของกล้องนี้อีก
ไม่ขอกล้องนี้หน่อยครับขอกล้องนี้หน่อยครับ ครับ
กล้องนี้นะคะ
ได้ยัง
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
เอาเปล่า ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ แป๊บนะคะยังไม่รู้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวต่อกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ ขอบใจจ้า ใจจ้า ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ บาย จริง
อันนี้เหรอ
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ไหม
อันนี้รายการสดเหรอพี่ สดไหม
เปล่าเปล่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปส่ง
ฝากด้วยนะครับ
ที่ที่ไปร้านนะเอาฝากร้านค้า
ฝากตัดหล่อๆด้วย ฝากร้านชาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปโกอินเตอร์แล้ว เดี๋ยวไปกัมพูชา ชาเยอะมากเลย ขอบคุณครับ
ไปค่ะ